ตัวนี้คือเฟอร์บี้ เวสป้าขี่เวสป้าวัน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 โอ้ยหมุนได้ด้วยอ่ะนี่ขับสำล้อเองเลยอ้าวอ้าวปิกาจูซูเปอร์แมนนี่ตัวนี้ปิกาจูมันเป็นกัปตันอเมริกาสามล้อพบมาแล้วครับเที่ยวละสิบบาทครับสิบบาทครับแบน <laughs> ดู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 ท่าหมี ยืนสวัสดีครับหมีบอกสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเห็นไหมใส่เสื้อ welcome ฮึบฮึบฮึบ นี่น้องภพนั่งเร็ว นั่งรถสำล้อ ไปนั่งรถสำล้อไปเที่ยวกัน ไปไปวืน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 เออ วืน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  มามา อ้าวโห bye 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 น้องภพกำลังจะไปเที่ยวแล้วนั่งรถสำล้อไปเที่ยวแล้วบึนบึนบึนเอ้ยมันไม่บึนสิมันต้องถีบ ขี่เลยปั่นเลย ปั่นเองเลย เออไปบึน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 โอ้โห ซิ่งซิ่งซิ่งสามล้อถีบสามล้อถีบมาแล้วครับสามล้อภพมาแล้วครับเที่ยวละสิบบาทครับสิบบาทครับไปไหนครับไปไหนผู้โดยสารจะไปไหนเดี๋ยวน้องภพไปชง แบน <laughs> ดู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 ท่าโอ้โห โอ้ตอนนี้ถึงยังตอนนี้ถึงยังถึงยังผู้โดยสารลงยัง
อ่าถึงแล้วครับ
ถึงแล้วเอาจ่ายตังค์ด้วยนะครับ
กี่บาท
ผู้โดยสารจ่ายตังค์ด้วยนะสิบบาทนี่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 มีตัวเขียวด้วย
ตัวเขียวดูตัวเขียว
ตัวเขียวนี่โอ้โห
ทำท่าทำท่าทำ
เหมือนเลยเหมือนเลยอ่า อ่า นี่นี่นี่หมีหมีหมีมาถ่ายคู่หมีก่อนเอาหมีไหนหมีไหนหมีฟ้าเออใส่เสื้อสีฟ้าเหมือนกันเลย โอ้โหหมีสีฟ้านี่น้องๆน้องๆข้างๆเนี่ยเขามีจุดถ่ายรูปนะเป็นตัวตุ๊กตาเลยเต็มไปหมดเลยน่ารักดีเห็นไหมคะ ว้าวดูกังหันสิเห็นไหม ใหญ่โตเบ้อเร่อเทิกใหญ่มากๆเลยนี่ไง นี่มนุษย์เจออะไร ไม่ใช่ม้านะตัวเนี้ยเป็นกระต่ายโยกป่ะ จิงโจ้เออจิงโจ้โยก <laughs> ไม่ใช่ม้าโยกจิงโจ้โยกเออ นี่หน้ากังหันเลยนะเนี่ย ตรงนี้มันอยู่หน้ากังหันนี่จิงโจ้อยู่หน้ากังหันเห็นไหมคะ นี่อาจีจี ไปไหนครับควบควบจิงโจ้ไปไหนครับ โจ้จิงโจ้ตัวมัน ป้อมจัง เออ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 เฮ้ควบไปเลยควบไปเลย ควบจิงโจ้ไปเลย ม้า ม้า นั่นไงม้า น้องภพบอกม้าเมื่อกี้นี่ไง นี่ โอ้ ที่ตัดผม ที่ตัดผม โอ้ยหลุดเลย มันเป็นของเก่าเนาะ เอาไว้ถ่ายรูป นี่ อยู่ตรงนี้นี่เห็นกังหันลมชัดเจนมาก
จะเป็นสไปเดอร์แมนแล้ว
เนี่ยทั่วเลย กังหันลมมันผลิตพลังงานไฟฟ้าเนาะ
ไฟฟ้าพลังลม
เออ ไฟฟ้าพลังลมน่ะ ตัวเบ้อเร่ออะ น้องภพเคยเห็นโม่ไหม ครกโม่อะ โม่แป้งอะ นี่ มันเป็นอย่างนี้นะน้องๆ มันหมุนข้างบน เนี่ยมันหมุนข้างบนตรงนี้เนี่ย อ่านี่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 เดี๋ยวให้คุณยายหมุนให้ดู
เคยใช้หมุนให้ดู
เออ นี่นี่ มันต้องเอาเม็ดข้าววางแล้วก็หมุนหมุนหมุนบด
ใส่เข้าไปหยอด
เออ หยอดเข้าไปแล้วก็หมุน นี่ แล้วมันก็จะออกมาเป็นผง ใช่ไหม
มันก็จะออก
น่าน นี่ไงเครื่องบด เขาเรียกโม่แป้งนี่แหละเนาะ โม่ข้าว
โม่แป้ง
โม่แป้ง
แป้ง
เอาเม็ดข้าวใส่เนาะ
อ่าเม็ดข้าวใส่ไป
เออ อ่าฮ่า เห็นไหมน้องๆ
แล้วโม่มันก็จะออก
นั่นแหละ นั่นแหละ เด็กรุ่นใหม่ยังไม่เคยใช้ <laughs> โม่แป้งอยากลองมั่งจังเลย ทำยังไงเนี่ย อืม โอ้โห โม่แป้ง มามามา น้องภพโม่แป้งหน่อย โม่แป้งหน่อย ได้แป้งไหม เออ ได้แล้ว โอ้โห แป้งหยดลงมาแล้ว แป้งไหลลงมาตรงนี้แล้ว รีบรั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 บ โอ้โห เก่งว่ะ กินเลยเหรอ ยัง ยังดิบอยู่ ต้องเอาไปทำขนม อืม โม่ใหญ่ โม่ใหญ่ โอ้โห นี่น้องๆ นี่มันเป็นเฟอร์บี้ ดินแดนเฟอร์บี้ ว้าว น้องภพ น้องภพเข้ามาในดินแดนของเฟอร์บี้ โอ้โห มีเหล่าผองเพื่อนแบบเพียบเลยเนี่ย ว้าว นี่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  เฮ้ ผองเพื่อนเต็มเลย มีทั้งเฟอร์บี้ หมาเพนกวิน ดูดิ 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 โอ้ย สีแดง หูยาวตัวนี้คือเฟอร์บี้ บี้ <laughs> เฟอร์บี้ เออ อุลตร้าแมน อุ้ยมีชิงช้าให้นั่งด้วยนะน้องๆตรงนี้นะ ถ้ามาเช้าๆเย็นๆนะคงจะสบาย ตอนนี้มนุษย์มาร้อนไปหน่อย จะเที่ยง อะไรลูก ชิงช้า น้องภพเห็นชิงช้าแล้ว แว้นแว้นเลย เวสป้า ขี่เวสป้า แว้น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  โอ้ยหมุนได้ด้วยอ่ะ หมุนคอได้ด้วยอ่ะ โอ้ นึกว่ามันเป็นนิ่งๆนะ หมุนหมุนคอได้ด้วย นี่แสดงว่ามันขี่ได้นี่เนี่ย ตุ๊กตุ๊ก เนี่ยมีตุ๊กตุ๊กเนี่ยสามล้อ
อะไรวะ
ก็สามล้อสกายแลบ เออ อ้าว สักอย่างก็นั่นแหละ สามล้อตุ๊กตุ๊กสกายแลบเนี่ยแหละ เออ ขึ้นรถปะ ไปเที่ยวกัน ขี่สามล้อไปเที่ยวกัน นี่น้องภพ น้องภพจะขี่สามล้อไปเที่ยวไหนเอ่ย อ้าว คนขับไม่มี แวว เอาน้องภพขับเองเลย นี่ ขับสำล้อเองเลยอ้าฮะเป็นไงล่ะ ไป ขับสำล้อแล้วก็ไปเที่ยวร้อนไหมลูก <laughs> บูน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 สำล้อร้อนร้อนร้อนมือป๊าป๊าไปนี่สไปเดอร์แมนหืมกล้ามใหญ่มากอะสไปเดอร์แมนปล่อยใยชิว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 มิกกี้เมาส์ มิกกี้เมาส์ก็มานู่นปิกาจูอยู่ข้างหลังนู่นเห็นไหมนี่นั่งชิงช้าตรงนี้ก็ได้ แดดเริ่มล่มนิดนึงละ ไหนลูกเห็นอะไรเอ่ยนี่ตัวนี้ตัวอะไรป๊าป๊า เนี่ยตัวเนี้ย ตัวอะไรอ่ะ แต่มันเหมือนโจรสลัดยังไง แดคูล่าเอ้ยเออสักอย่างเนาะนี่นี่นี่ โอ้
แต่ไม่รู้ชื่ออะไรเนี่ย
โอ้อเวนเจอร์นี่ cowgirl และฝั่งนี้ก็คือคาวบอยนี่แต่งตัวเป็นคาวบอย cowgirl โอ้น้องภพจะไปหาปิกาจูแน่เลยเนี่ย ระวังขี้โคลนนะลูก นู่นน้องๆเห็นปิกาจูข้างหลังไหม นั่นมันแต่งตัวเป็นไอ้นั่นไอ้นู่นแต่งตัวเป็นกัปตันอเมริกาเห็นไหม ปิกาจูสไปเดอร์แมน อันนี้แบทแมนเออเดี๋ยวถ่ายดีกว่า ลงไปก่อนอ้าวปิกาจูซูเปอร์แมนโอ้โห เป็นซูเปอร์แมนด้วยใส่เกงในไว้ข้างนอกด้วย แบทแมน
ปิกาจูแบทแมน
เนี่ย แต่งตัวเป็นแบทแมน
อันนู้นอันนู้นจะเป็นปิกาจู
เอออันนู้นสไปเดอร์แมน นี่หนูสองตัวนี่มันนั่งทับก้อนเค้กอยู่นะอย่าไปแย่งมันเลยนะกินไหมไปแย่งมันกินหน่อยไหมลูกเค้กน่ากินจังเลยอ่ะ
ผมจะไปแย่งแล้วผมจะ
เนี่ยเค้กหลายสีด้วยเนี่ยโอ้ เอออย่าไปใกล้มันนะเดี๋ยวมันเป้าเค้กมันห่วงหนูมันห่วงเนี่ยห่วงเค้กเนี่ยมันไม่ยอมให้เรากินนี่ตัวนี้เป็นปิกาจูสไปเดอร์แมนนะคะน้องๆนี่ตัวนี้ปิกาจูมันเป็นกัปตันอเมริกาตัวเนี้ยโหน่ารักว่ะใส่หน้ากากด้วย นี่ เออตัวนี้ที่สูบน้ำ เนี่ยเอาน้ำออกมาจากบาดาลแต่มันเสียแล้วมั้ง เออ
อ่า
แต่น้ำมันก็ออกมาทางนี้ชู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  ม้วนอันนี้มันเป็นม้วนถังขึ้นใช่ไหม
ใช่
เออสไปเดอร์แมน
ยืนยืนนู่นหันไปหาแม่
ชูนี่ตัวนี้หมา <laughs> น่ารักแลบลิ้นแลบแลบแลบมันร้อนเหรอแลบลิ้นอ่ะสวัสดีโอ้ทนร้อนหน่อยนะ <laughs> อยู่กลางแดดน่าจะร้อนนะเนี่ย ว้าวว้าวอย่าเคี้ยวอย่าเลย
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had some sheep, E I E I O. With a here There, here, there, everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O.